が恋しいぜ。
คาสาจัง สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> โอ้ยเยอะมาถึงก็ไอเออโทษทีอ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blue Archive โอเค ก็เอ่อกลับมาแล้วนะครับผม หายไปสักพักช่วงนี้ก็
あ、制服を着ておとなしくなった？
ใครน่าจะรู้แล้วนะ ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับช่วงนี้
んなわけあるか。今日はちょっと元気がないだけだ。
ก็จริงๆ ไอคลิปเนี่ย เป็นคลิปที่ อ่า มันเป็นคลิปที่แบบ ไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไม่อยากปล่อยช่องล้างนะครับ อ่ะ โอเค มาเล่นกันเลยดีกว่ากับเนื้อเรื่องสายใยของเนรุนั่นเองนะครับ ใครดูไลฟ์ผม ตอนนั้นก็จะคงจะรู้ เอ้ย เออ ก็คงจะรู้นะครับ ไม่ใช่ไลฟ์สิคลิป ก็คงจะรู้นะครับว่าผมเปิดหน้าเนรุตอนสุดท้ายนะครับ ยังไงก็ไปดูกันเยอะๆนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันเลย เนรุในชุดนักเรียน เออรู้สึกแปลกจังเลยอ่ะ ยังไม่ค่อยชินเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ <coughs> ไม่ใช่เรื่องที่ครูต้องกังวลหรอกนะ อืม แต่ถ้ามีเวลามาเจอกันหน่อยได้เปล่า ฉันมีอะไรอยากถามน่ะ ตอนที่หนึ่งนะครับ ความธรรมดาธรรมดาที่น่าทึ่ง สวนสาธารณะในเขตปกครองตนเองมิเลเนียม ฮัลโหล เนรุ อ่ะครู ไม่รู้เลยนะว่าครูมา ฉันเกือบจะพลอยหลับไปแล้วนะเนี่ย ใส่ชุดนักเรียนเหรอ เออมันเป็นครั้งแรกเลยไม่นะที่ฉันแต่งตัวแบบนี้แล้วมาเจอกันสองคนน่ะ ก็นะ ฉันเนี่ยได้มาใส่ชุดนักเรียนน่ะ ก็นักบัญชีแห่งเซมินาน่ะสิดันมาขอให้ใส่ชุดนักเรียนในระหว่างงานโรงเรียนน่ะ อ๋อ ยูกะ ถ้าเป็นเวลาปกติฉันก็คงไม่ทำตามหรอก ฉันก็ไม่รู้หรอกว่างานนี้มันสำคัญขนาดไหน แต่ทางนั้นเนี่ยเขามาอ้อนวอนจนฉันปฏิเสธไม่ได้อะดิ เฮ้ย จริงๆฉันเรียกครูมาก็เพราะเรื่องชุดนั่นแหละนะ พอไม่มีคาสุจันฉันก็รู้สึกว่างเปล่านิดหน่อยอะนะ ฉันก็เลยอยากได้คำแนะนำจากครูน่ะ เอ่อ ไอ้ระเบิดเหรอ ไม่ใช่แค่นิดหน่อยแล้วเว้ย รู้สึกว่างเปล่ามากๆเลยต่างหากล่ะ ไม่ชินเลยอ่ะ แบบนี้มันแปลกชะมัด รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอย่างนั้นแหละ แล้วครูคิดว่าไงมั่งอ่ะ ที่ฉันใส่แค่ชุดนักเรียนแล้วมันดูแปลกใช่ไหม ไปแอบใส่เอ่อสุขาจันจะดีกว่าใช่ไหม ครูว่าความธรรมดาแบบนี้ก็น่ารักดีออก หยอดไปหนึ่ง หา อย่ามาล้อกันเล่นสิ นี่ฉันจริงจังนะเว้ย ความธรรมดาแบบนี้ก็เข้ากันในรู้ดีนะ เออไม่มีทางหรอกมั้ง <coughs> เอาเถอะ ฉันติดต่อคุณครูไปเพราะเรื่องนี้ แต่ถ้าคุณครูไม่มองว่ามันแปลก งั้นก็เอาตามนั้นแล้วกันเมไม่ยอมทุกคนยอมแค่คนเดียวคือเซนเซเลยเนี่ย แต่ยังไงก็ลงออกไปทีนะ ถึงฉันจะไม่คิดว่ามันน่ารัก แล้วก็เข้ากับฉันก็เถอะนะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าเนรุจะใส่อะไรเนรุก็ยังเป็นเนรุคนเดิม ฮะมันก็แง่ดิ ถึงจะไม่มีสุภาจันทร์แต่ก็ จัดการกับพวกยังกี้หรือว่ากลุ่มสองกลุ่มได้สบายสบายอยู่แล้วให้มาตอนนี้ฉันยังจัดการไหวเลย หืมสบายใจแล้วเพราะว่าเหมือนฉันคนเดิมกลับมางั้นเหรอเฮ้ยฉันตัดสินใจถูกแล้วและเนี่ยที่มาคุยกับครูตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วถึงฉันจะหมดธุระแต่ถ้าจะบอกลากันตรงนี้มันก็น่าเสียดายนะงั้นครูมานั่งตรงนี้ด้วยกันอีกหน่อยได้ไหม เอามาทางนี้สิ แหม จะว่าไปวันนี้โรงเรียนมันดูเงียบจังเลยนะ เพราะว่ามีงานหรือเปล่าหรือว่าฉันคิดไปเองกันนะ ครูว่ามันก็เหมือนเดิมนะ ไม่หรอกไม่หรอกบรรยากาศมันต่างออกไปนะ ฉันว่าในมิเลเนียมต้องเกิดเรื่องที่ฉันไม่รู้แน่ๆ อ่าทางนู้นแล้วมาทางนู้นแล้วครูดูให้ดีนะ อะไรอะคิดไปเองเปล่า โอ้จมูกแม่งคันเลย อัดคลิปทีเดียว ไม่เห็นจะเข้าใจเลย เมื่อกี้ฉันก็นั่งอยู่ที่ม้านั่งตัวนี้แต่ว่าพวกนักเรียนก็เดินผ่านไปเฉยเลยฮะ มันแปลกยังไงน่ะเหรอก็ปกติเวลาใครเจออ๋อ ก็ปกติเวลาใครเจอฉันก็จะพูดว่านั่นหัวหน้า ซี เอ็น ซี นะหรือไม่ก็กลัวว่าจะเผลอไปสบตากับรุ่นพี่คนนั้นจังอ่ะประมาณนั้นน่ะ ใครเจอฉันก็ตื่นตระหนกกันทั้งนั้นน่ะ ปกติใส่ชุดเมดเพื่อพรางตัวแต่ก็ไม่มีความหมายเลยสินะ <laughs> ถูก แต่ว่าวันนี้ไม่เกิดเรื่องแบบนั้นเลยแฮะสักนิดเดียวเลย แน่นอนว่าฉันก็ไม่ได้อยากให้อยากเป็นที่สนใจและต่อให้คนอื่นจะพูดอะไรฉันก็ไม่แคร์หรอกแต่พอมันต่างจากปกติมันก็รู้สึกแปลกๆนะสิ เหมือนว่ามันมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นแต่มีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่รู้อ่ะ ไอ้น่าอึดอัดชะมัดหรือว่าที่ฉันกระสับกระส่ายแบบนี้เพราะว่าไม่ไม่ได้ใส่สุกจันกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าไม่น่าเกี่ยวนะ เฮ้ย กูพอหาสาเหตุได้ไหมอ่ะไม่ว่าจะคิดยังไงฉันก็ว่านี่มันแปลกชะมัด อืมครูว่าครูก็ไม่รู้นะโอ้มันคันจมูกมากเลยคุณ ผม อือผมน่าจะได้คลิปเดียวจริงว่ะ โอ้ ผมยังอัดไม่ถึงสิบนาทีอืมนั่นไง เฮ้ยมีแขกมาเยี่ยมที่ซ่อนตัวของเราด้วยเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ สวนสาธารณะตรงนี้เป็นของพวกเรานะถ้าจะนั่งที่มานั่งตัวนี้ก็ต้องจ่ายค่าเช่าด้วยเซ เอาแค่ราคาเครปที่ขายที่ตรงสี่แยกนั่นก็น่าจะพอนะขอเก็บเงินเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ หอ นี่พวกเธอพูดกับฉันอยู่เหรอ แล้วถ้าไม่ใช่เธอจะเป็นใครกันเล่า เหรอ เธอ เออเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน สวยแล้วนี่มัน มิคาโนะเนรุนี่นะ ฉันจำเธอได้นะเคยโดนฉันสั่งสอนไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ เออก็ใครจะไปจำได้เหรอแล้วทำไมถึงใส่ถึงไม่ใส่เอ่อสุขาจันเหมือนปกติล่ะ แบบนี้มันผิดกฎนะนี่มันกับดักนี่นะทำเกินไปแล้วนะ อย่างน้อยก็ใส่สุขาจันไว้สิตอนเห็นจะได้วิ่งดี <laughs> โอ้ยเสลด โอ้ยจะขำจะเสลดออก ทำไงได้ล่ะก็วันนี้ฉันมีเหตุผลส่วนตัวนะสิเอาเรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะว่าแต่ยังจำได้หรือเปล่าว่าครั้งที่แล้วฉันบอกว่าอะไร เฮ้อ ฉันบอกว่าถ้าทำตัวไม่ดีจะโดนลงโทษสินะ <laughs> อ๋อแสดงว่าไม่มีใครจำเนรู้ได้ โอ้โหทุกคนขอขออภัยนะครับ ขออภัยจริงๆผมเดี๋ยวนะแต่ในชื่อผมอยู่ไหนวะ เออ ฝากไว้ก่อนเถอะ แป๊บนึงนะขอขออนุญาตปิดไมค์นิด เพ่นแนบไปเลยแฮะ ที่ยกโทษให้เพราะเห็นแก่ความกล้านั่นหรอกนะ <laughs> จะมาไถเงินจากฉันเนี่ยนะเป็นประสบการณ์ที่แปลกไปดีนะเนี่ย ทางนั้นเหมือนจะจำเนรุไม่ได้ใช่ไหมน่ะ คงงั้นเหรอมั้งถ้ารู้ว่าเป็นฉันคงไม่กล้าเข้ามาหาเรื่องหรอก ทำไมถึงจำฉันไม่ได้กันนะ เพราะสุกาจันหรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะสุกาจันมีสีสันโดดเด่นต่อให้มองจากที่ไกลๆก็ยังรู้ว่าเป็นฉันเลย เดี๋ยวนะงั้นที่ฉันรู้สึกว่าบรรยากาศในโรงเรียนมันแตกต่างจากเดิมก็เพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนอื่นแต่เป็นเพราะว่าคนอื่นต่างหากที่จำฉันไม่ได้เนี่ยนะ ก็ใช่ละมั้ง ไม่มีใครจำฉันได้เหรอแบบนั้นมันก็ อาจจะไม่ได้แย่เท่าไหร่ก็ได้นะ เป็นความรู้สึกที่แปลกจนน่าทึ่งที่ผ่านมาฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยอ่ะ ไหนจะยังได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้ด้วย <laughs> ตกลงว่าชอบแล้วสินะเนี่ย ถ้าให้เลือกว่าต้องแบบไหนดีฉันก็คงเลือกแบบที่ตัวเองได้ใส่สุกจันนั่นแหละนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะสนุกแล้วนี่นะ อ่าจริงด้วยฉันแต่งตัวแบบนี้เข้าโรงเรียนดีหรือเปล่านะจะมีใครจำฉันได้ไหมนะ ชักจะสงสัยแล้วสิไปด้วยกันเถอะนะครูแล้วเข้า แหม แล้วคุณครูก็เดินก็ก็ไปเดินเล่นรอบโรงเรียนมิเลเนียมพร้อมกับเนรุที่ดูตื่นเต้น วันนี้สนุกมากเลยครูไม่คิดเลยนะว่าหลายคนจะจำฉันไม่ได้ถ้าฉันไม่เข้าไปชวนคุยก่อนนี่มันครั้งแรกเลยนะเนี่ยถ้าเนรุสนุกครูก็ดีใจ วันหยุดในอนาคตก็จะเป็นแบบนี้อีกไหมนะเริ่มชักสนุกขึ้นมาสิ ปกติชุดชุดเนรุจะเป็นชุดยูคาจันนะครับ เอ่อเนี่ยมันจะเป็นชุดชุดแบบเนี้ย ชุดชุดแบบเนี้ยครับอ่าชุดชุดชุดอย่างเงี้ย โอ้ยแป๊บนึงนะ เฮ้ครูยุ่งอยู่หรือเปล่าอ่ะวันนี้ครูว่างนะ งั้นก็ดีเลย ฉันยังมีวันหยุดเหลืออยู่นะก็เลยว่าก็เลยคิดว่าถ้าครูไม่ติดอะไรแล้วก็อยากมีวันหยุดสุดพิเศษอย่างนั้นสินะก็ ประมาณนั้นน่ะแหละ งั้นเราไปเจอกันนะ ตอนที่สองนะครับวันหยุดพักผ่อนแบบชิลๆ ขออภัยในเสียงน้ำมูกด้วยนะครับ เสียงซืดๆนะครับ เฮ้วันนี้มาเร็วนะครูยังไม่ถึงเวลานัดสักหน่อยนะ เออฉันก็มาเร็วเหมือนกันเหรอ ฮ่าฮ่าก็น่าสินะน่าจะเพราะฉันสนุกกับการได้ใส่ชุดนักเรียนในสองสามวันนี้หรอมั้ง พอเป็นอย่างนี้ฉันก็เลยอยากสนุกไปกับวันหยุดที่ไม่ต้องใส่สุขาจันทร์ให้มากกว่าเดิมสักหน่อยอะนะ เป็นคงเป็นเพราะแบบนั้นฉันก็เลยน่าจะรีบออกมาโดยไม่รู้ตัวนะ ตกลงว่าอยากให้มันวันนี้มันเป็นวันหยุดสุดสุดพิเศษอย่างนั้นเหรอ ทำไมจู่ๆถึงมีความคิดอย่างนั้นล่ะ ก็กะไว้แล้วว่าต้องถามอ่ะ ลองดูดีตอนนี้ฉันอยู่ในชุดนักเรียนตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นเอ่อตอนที่ฉันอยู่ในชุดนักเรียนตอนเอ่อตอนเนี้ยฉันไม่ได้อยู่ในชุดนักเรียน ตอนนี้ฉันเนี่ยไม่ได้เป็นทั้งหัวหน้า ซี เอ็น ซี แล้วคนรอบตัวฉันก็ไม่มีสมาชิกชมรมที่ฉันต้องให้ความสนใจตอนนี้ฉันก็แค่เด็กนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ วันดีๆแบบนี้ฉันควรใช้เวลาทั้งวันอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองจริงไหม เดิมทีฉันก็มีเรื่องที่สนใจเยอะแยะแต่ก็ยังไม่เคยทำเพราะว่าติดตำแหน่งในชมรมน่ะ หืมครูทำไมถึงมองกันอย่างนั้นเล่า เนรุก็คิดถึงเรื่องแบบนี้เป็นสินะโอ้ครูประหลาดใจเลยอะ หามันก็แง่ดิเอาเถอะสรุปว่าฉันจะใช้โอกาสนี้ทำในสิ่งที่ฉันอยากทำและฉันก็คิดว่าวันพิเศษแบบนี้ถ้ามีครูอยู่ด้วยก็คงจะสนุก ครูล่ะคิดยังไงเจ๋งดีไหมงั้นเราไปลุยกันเลยเปล่า ก็ดีนะ เนรุเขาไม่ได้มีวันพักผ่อนแบบนี้เยอะๆนานแล้วนะ <coughs> โอ้ย เชิญครับเบอร์เกอร์ควีน สาขามิเลเนียมครับ ที่นี่มันร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเหรอ อืมก็ใช่นะดี ฉันมาที่นี่กับสมาชิกชมรมบ่อยๆนะร้านนี้อร่อยนะ งั้นมันก็ไม่ได้ต่างจากปกตินะสิ ไม่ไม่วันนี้ฉันไม่เลือกเมนูปกติเอาละสั่งอาหารกันก่อนดีกว่าครูสั่งก่อนสิ เอาเป็นชีสเบอร์เกอร์แล้วกันนะ ถ้างั้นฉันก็เซตคุณหนูบี เซตเซตคุณหนูเหรอ ทำไมก็บอกไปแล้ววันนี้ฉันจะทำทุกอย่างตามใจอ่ะเอาละรีบสั่งๆเข้าไปเถอะนะ <laughs> เซตคุณหนูอ่ะ อืม นี่มันเซตเบอร์เกอร์ที่ครูสั่งส่วนอันนี้คือเซตคุณหนูของฉัน สิ่งที่อยากทำคือสั่งเบอร์เกอร์ของเด็กกินเนี่ยนะ ถ้าฉันสั่งเซตนี้ตอนมากับสมาชิกชมรมทุกคนต้องแซวฉัน ว่าฉันเนี่ยน่ารักเหมือนเด็กน้อยใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้ถ้ารู้กันว่าถ้ารู้กันทั่วว่าหัวหน้า ซี เอ็น ซี กินเบอร์เกอร์เซตคุณหนูครูจะคิดว่าไงอ่ะ ฉันไม่สนหรอกนะว่าคนอื่นจะพูดยังไงแต่ว่าคนแต่ว่าคนมันก็ต้องรักษาฟอร์มมั่งดิ ก็เลยได้แต่รอโอกาสนี้สินะ เออ อีกอย่างนี่ไม่ใช่เซตคุณหนูธรรมดาหรอกนะดูให้ดีๆสิ เซตเนี่ย แถมนี่มาให้ด้วยนะ อ๋อ สมแล้วแหละหุ่นยนต์ของเล่นเหรอ ดูให้มันดีๆดินี่ไม่ใช่ของเล่นธรรมดานะ นี่แหละอันที่ฉันอยากได้มาตลอดเลยถ้าหมุนข้อต่อตรงนี้แล้วใส่ตรงนี้เข้าไปแบบนี้หุ่นยนต์ก็จะ แปลงร่างได้ยังไงล่ะ <laughs> น่ารักจริงๆรุ่นพี่ตัวเล็ก เป็นไงเจ๋งไหมตาเป็นประกายเลยสิ ฮ่าฮ่าโทษทีนะฉันให้ไม่ได้หรอกฉันน่ะเป็นคนสั่งเซ็ตคุณหนูงั้นหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ต้องเป็นของฉันสิ ถ้าครูอยากได้ครูก็สั่งเซ็ตเดียวกันสิ <laughs> สมแล้วที่เป็น เนรุจัง น่ารัก ฮ่าอิ่มอิ่มไปกันต่อเลยไปเดินเล่นกันอีกหน่อยนะอาจจะเออไปเดินต่ออีกหน่อยอาจจะเจอสวนสาธารณะ งั้นเราไปเดินย่อยที่นั่นกันก่อนแล้วกันนะ วันนี้อากาศดีด้วยอะ่ะ เรื่องแบบนั้นในวันธรรมดาก็ทำได้เหรอ ฮ่าแต่ยังไงมันก็ต่างไปอยู่ดีนั่นแหละนะไปกันก่อนเถอะเดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง วันนี้นะเป็นวันว่างที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆนะถ้าเดินไปทางนี้จะเจอทางเดินเล่นส่วนฝั่งตรงข้ามก็มีสระน้ำแต่ฉันยังไม่เคยไปอะดิยังไม่เคยไปแต่รู้รายละเอียดจังเลยนะ ก็เพราะสวนสาธารณะนี้อยู่ใกล้กับห้องชมรมน่ะ หลายครั้งที่เส้นทางจะซับซ้อนกันเวลาออกไปทำงานกลับจากงานฉันก็จะเดินข้ามสวนนี่แหละ ฉันเคยแค่เดินผ่านยังไม่เคยเข้าไปข้างในเลยอ่ะ แบบชิวๆ ทุกครั้งที่เดินผ่านฉันก็คิดว่าที่นี่ตกแต่งได้สวยอยู่ไว้สักครั้งหนึ่งค่อยมาเดินเล่นแล้วกันแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสนั้นเลยอ่ะ ถ้าไม่ใช่โอกาสของวันนี้ฉันคงฉันจะได้เข้าไปเมื่อไหร่กันเล่า ครูน่ะก็ไปกับฉันได้ไหม แน่นอน ดีเลยครูก็คงเหนื่อยจากงานมาเหมือนกันงั้นเราไปฮิวใจกันเถอะ น่ารักจริงๆ ว้าวสดชื่นแฮะไม่ได้รู้สึกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าสวนนี้จะใหญ่ขนาดนี้ อ้าวครูดูปลาในสระน้ำนั่นดิ โตเบลเลอร์เลยแฮะ <laughs> กินอะไรเข้าไปถึงตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ ก่อเราแบบนั้นมันอันตรายนะเนรุ ไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรแค่เกาะไว้นิดหน่อยไม่พังหรอกนะ ไม้เนี่ยมันคงไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น ฮะ เอ้ยเกือบแล้วจับไปได้ ตกใจหมดเลยก็บอกให้ระวังไง ก็ใครจะไปรู้หรอว่ามันจะชันมันจะ สั่นสั่นขึ้นมาบันไดมันจะสั่นขึ้นมา ว่าแต่ครูคิดจะจับฉันไว้อีกนานแค่ไหนเนี่ย ตอนนี้ฉันไม่เป็นไรแล้วนะ เอ่อโทษที โธ่ครูนี่ก็นะเป็นห่วงคนอื่นเขาไปทั่ว ถึงฉันจะตกใจแต่ก็ไม่ได้ตกลงไปในน้ำซะหน่อยแต่ก็ขอบคุณที่ช่วยจับไว้นะ เอ้ยไม่ดูสระน้ำแล้วไปที่มานั่งกันดีกว่า <laughs> เขินเขิน รุ่นพี่ตัวเล็กเขิน แค่นั่งบนมานั่งแล้วมองทิวทัศน์แบบไม่ต้องคิดอะไรมันก็ไม่เลวนะ นี่สิวันหยุดพักผ่อนแบบชิลๆน่ะแล้วครูคิดว่าไงมานั่งอยู่แบบนี้ไม่เบื่อใช่ไหม ถ้าอยู่กันในรู้ไหมว่าทำอะไรครูก็สนุกกันแหละ งั้นงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าครูนี่กันนะไปเรียนการพูดให้ถูกใจคนอื่นมาจากไหนกันเนี่ย อืมพูดจากใจจริงเหรอ ก็นะเวลาอยู่กับครูฉันก็สนุกแหละ ฮ่า แดดก็กำลังดีสถานที่ก็ปลอดโปร่งเหมือนว่าจะง่วงนิดหน่อยแฮะ อ้าว หลับเลย ให้เนรู้พิงไหล อุ่นจัง น่ารักรุ่นพี่ตัวน้อย แล้วเวลาก็ผ่านไปอย่างนั้น ผ่านไปจนเย็นเลย เนรู้ ถ้าไม่ตื่นตอนนี้เดี๋ยวตอนกลางคืนจะนอนไม่หลับนะ อืม วะ ฉันเผลอหลับวะ หลับไปตั้งแต่ตอนไหนอะหลับไปเป็นชั่วโมงด้วยเหรอ รู้สึกเหนื่อยน้อยลงบ้างไหม ก็น่าจะน้อยลงละมั้งแต่เดี๋ยวนะงั้นครูก็ให้ฉันพิงไหล่แล้วก็ไม่ได้ลุกไปไหนเลยเหรอ ทำไมถึงไม่บอกฉันเล่าฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจะไปเป็นหนี้บุญคุณคุณซะหน่อยนี่นะ แต่ไหล่ของครูมันก็สบายแล้วก็อุ่นจริงๆอ่ะฉันก็เลย ถ้าได้พักผ่อนเต็มที่ก็ดีแล้วล่ะ เอ่อแต่ฉันก็รู้สึกผิดนะ ดีแหละงั้นต่อไปครูก็พิงไหล่ฉันแล้วก็หลับเลยนะฉันให้ยืมไหล่ได้นานเท่าที่ต้องการเลย เออพูดแบบนี้ตอนนี้มันก็สายไปไหมนะ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ วันนี้มีเรื่องอื่นที่อยากทำอีกเปล่า ไม่แล้วล่ะเท่านี้ฉันก็พอใจละ อืมวันนี้ฉันรู้สึกเหมือนได้ใช้วันหยุดที่ทั้งชิลแล้วก็สนุกไปพร้อมกันเลยอ่ะทั้งหมดนี้เพราะครูเลยนะ ขอบคุณนะครูขอบคุณที่มาใช้วันที่แสนพิเศษด้วยกันนะ อันแน่สมกับเป็นรุ่นพี่ตัวเล็กสุดแสนจะน่ารัก เอ้ยตอนนี้เหลือแค่วันเดียวแล้วที่จะได้ใส่ชุดนักเรียน งั้นคงกลับไปใส่ชุดเอ่อ สุขสุขสุขจันทร์อีกสินะก็งั้นแหละ แต่น่าเสียดายอยู่นะเนี่ยมีอะไรที่น่าจดจำก่อนจะกลับไปสู่ชุดเดิมไหมนะอะไรที่น่าจดจำเหรอ ก็แบบนั้นนั่นไง แบบที่ส่งท้ายอะไรประมาณนั้นน่ะกิจกรรมแบบที่คนเขาทำกันน่ะให้ความรู้สึกว่าจบแล้วอะไรเงี้ย อ๋ออยากส่งท้ายวันหยุดสุดขีดที่น่าจดจำสินะ ตอนที่สามเนรุกับสวนสนุกเฮ้ยเฮ้ย แอล ทู ดี นั่นมันอะไรกัน งานโรงเรียนนะครับอ่าครูฉันมาแล้ว ชาเล่นี่ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากคราวก่อนที่ฉันมาเลยฮะ แต่ว่าชุดของเนรุเปลี่ยนไปนะ <laughs> ก็จริงนะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันมาชาเล่แบบไม่ใส่สุขาจันน่ะ ไม่สินี่น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ฉันออกมานอกมิเลเนียมโดยใส่แค่ชุดนักเรียนเนี่ย ระหว่างทางมาที่นี่ก็ไม่มีใครจำฉันได้ด้วยนะชุดนี้ยังทำให้สนุกเหมือนเดิมเลยแฮะแต่วันสุดท้ายแล้วนี่นะ อืมฉันคงปล่อยให้ ซี เอ็น ซี ว่างอยู่ไม่ได้นะ ก็อย่างที่ฉันบอกในโมโมทอล์กว่าอยากหากิจกรรมทำส่งท้ายน่ะก็เลยมาที่นี่ ครูมีไอเดียดีๆมั่งไหม กิจกรรมส่งท้ายเหรอที่น่าจดจำ เอาแบบนี้ไหม ใบปลิวเหรอ สวนสนุกมิเลเนียมมาสนุกกับครอบครัวเพื่อนแล้วก็คนที่คุณรักสิคะ ใบปลิวสวนสนุกนี่ที่นั่นฉันเคยไปมาก่อนด้วยนะแต่ว่าการใส่ชุดนักเรียนไปสวนสนุกมัน มันก็น่าสนุกดีนะ งั้นก็ลุยกันเลย ตามใจนักเรียนจังเลย <laughs> เพราะแบบนี้ฉันถึงได้ถูกใจครูยังไงล่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนงั้นก็เหมาะกับการเล่นสนุกเลยนี่นะ หมาหมุนอันใหม่ตรงนั้นยังแวววาวอยู่เลยส่วนรถไฟเหาะก็เห็นว่าเพิ่งปรับปรุงนี่นะ เนรุบอกว่าเคยมาที่นี่ก่อนมาก่อนใช่ไหม อ๋อตอนนั้นน่ะมาเพราะภารกิจน่ะ โอ้โหจมูก <laughs> เริ่มพูดแบบอันนี้แล้วนะตอนนั้นฉันไล่ตามคนร้ายที่หนีมาที่นี่ก็เลยได้จับตัว กันเออก็เลยก็เลยได้ได้จับตัวกันอย่างวุ่นวายตอนที่สวนสาธารณะนี่แหละ เพราะแบบนี้สินะถึงต้องเปลี่ยนมาหมุนใหม่ <laughs> ว่าแต่ครูอยากเล่นเครื่องเล่นไหนก่อนนะ คงเป็นรถไฟเหาะใช่ไหมดีละงั้นไปลุยกันเลย อันนี้เธออยากเล่นเองไม่ใช่เหรอ โอ้ แล้วคุณครูก็นั่งรถไฟเหาะกับเนรุสามรอบติด เจ๋งสุดๆไปเลยตื่นเต้นจนลืมหายใจเลยเนาะว่าไหมครู โอ้ยครูยังเวียนหัวอยู่เลย <laughs> เล่นสี่รอบติดคงไม่ไหวอ่ะเนาะงั้นต่อไปก็ไปอันนั้นกันไหมม้าหมุนเนาะ อืมฉันไม่เคยขี่ม้ามาก่อนเลยอ่ะ อืมถึงจะเป็นม้าปลอมแต่มันก็น่าจะให้ความรู้สึกคล้ายกันละมั้ง ถ้าครูยังเวียนหัวอยู่ก็ไม่ต้องนั่งก็ได้นะ งั้นครูขอพักแป๊บหนึ่งนะ งั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฮ่า <laughs> ม้าหมุนก็สนุกใช่ย่อยเลยเฮ้ยเล่นเร็วจัง ว่าไงครูเมื่อกี้เห็นฉันขี่ม้าตัวใหญ่ที่สุดเลยหรือเปล่า เมื่อกี้แวะแวะไปที่อื่นมาไปห้องน้ำมาเหรอ ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำแล้วไปไหนมา ครูไปซื้อของขวัญมาให้เนรุอ่ะดิ ของขวัญเหรอ <laughs> นี่มันที่คาดผมนี่นะแล้วก็ขนมเหรอ แต่แต่ว่าที่คาดผมแบบนี้กับฉันมัน ชอบชอบอ่ะดิ ถ้าเป็นฉันในปกติในวันปกติคงไม่ใส่ที่คาดผมแบบนี้หรอกแต่ว่าฉันในตอนนี้น่ะไม่ได้เป็นทั้งหัวหน้า ซี เอ็น ซี แล้วก็ไม่ได้เป็น เอ่อไม่ได้เป็นทั้งโค้ดเนม ดับเบิลโอ ด้วย ฮ่าฮ่างั้นก็ขอรับไว้ละกัน เชียร์โคตรน่ารักเลย รุ่นพี่ตัวเล็ก น่ารักอ่ะแมวน้อย
お、見ろよ先生、
โอ้ เฮ้ยดูดิ
いろんなもんがあるぞ。
ที่นี่มีทุกอย่างเลยแฮะ
あ、
ฉันถูกใจที่นี่จังเลยครู
どうかしたのか？
เออเป็นอะไรเหรอทำไมจ้องกันขนาดนั้นล่ะ น่ารักอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกแค่ในในรู้ดูชิลมากๆเลย
あー、まあ
เออ ก็นึกว่าเรื่องอะไรซะอีกก็แง่สิ
そりゃあね。今はシーアンドシーでもないし、
ก็ตอนนี้ฉันไม่ใช่ทั้ง
先生とは先輩後輩の関係でもないだろ。
ซีเอ็นซี แล้วก็ไม่ใช่ทั้งรุ่นพี่ในโรงเรียน น่ารักอ่ะ ใจละลาย
ここに知り合いなんていねえしさ。
ที่นี่ก็ไม่มีใครที่รู้จักฉันด้วย
今くらい許してくれよ。
ไหนจะยังไม่มีเด็กๆที่ฉันต้องคอยดูแลอีกแบบนี้ถือว่าดีเลยไม่ใช่หรือไงจริงไหม อ๋อน่ารัก
というか、
หรือว่าครูคิดว่า
やっぱ普段みたいな方がいいか？
ฉันคนเดิมจะดีกว่านะ เอ้ยแต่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 แบบนี้มันเหมือนเหมือนแบบเปิดเผยวันนี้เป็นแม่วันนี้น่ะเป็นเนรุแบบนี้แหละดีแล้วครูเป็น ผู้ปกครองให้เองวันนี้เล่นให้สนุกเลยนะ ฮ่า
そう言うと思った。
กะไว้แล้วว่าต้องพูดอย่างนั้นน่ะ
まあ、そんなに時間に余裕があるわけじゃねえし。
ถ้างั้นจะมาพูดอย่างนี้อยู่ก็เสียเวลาเสียดายเวลานะ
そろそろ行こうぜ。次はあっちだ。
เราไปลุยกันต่อเถอะ ไปตรงนู้นกันดีกว่าปะ น่ารักอะ โคตรน่ารักเลยอะโอ้โห damage หนึ่งล้าน แล้วคุณครูก็เพลิดเพลินในสวนสนุกกับเนรุ ที่ทั้งตื่นเต้นที่ตื่นเต้นทั้งวันนะครับ <laughs> หมดเวลาเล่นแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะ วันนี้สนุกทั้งวันเลยอ่ะเนถ้าเนรุสนุกครูก็ดีใจนะ ส่งท้ายวันหยุดที่น่าจดจำครั้งนี้เป็นยังไงมั่ง อ๋อจริงสิเนาะ ฉันมาส่งท้ายวันหยุดนี่ วันนี้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยตอนนี้รู้สึกโล่งใจแล้วแหละ งั้นจากนี้ก็คงต้องกลับไปสู่ชีวิตปกติแล้วแหละ แต่ก่อนจะกลับไปอ่ะ แล้วครูล่ะเป็นยังไงมั่ง เรื่อง ก็สองสามวันวันนี้ฉันอยู่แต่เอ่อฉันอยู่แต่ในชุดนักเรียน แล้วก็มีแต่ครูคนเดียวที่ได้เจอฉันในชุดนักเรียนแบบนี้น่ะ ฉันว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดแล้วครูล่ะคิดว่าไง อ้ายพูดต่อไม่ได้แล้วเว้ย จู่ๆเป็นอะไรเนี่ย ฉันจะบอกแค่ครั้งเดียวนะตั้งใจฟังให้ดีล่ะ ที่ฉันจะบอกก็คือการได้ใส่ชุดนักเรียนออกมาเที่ยวเล่นมันสนุกกว่าที่คิดเยอะเลย ต่อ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 ไปฉันจะหาโอกาสใส่ชุดนี้มาอีก ตอนนั้นก็จำฉันให้ได้แล้วมาเที่ยวเล่นด้วยกันแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม ครับเข้าใจแล้วครับ <coughs> งั้นก็เป็นอันตกลงนะ <laughs> น่ารัก เดี๋ยวเรากลับกันเถอะ เปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันเลยสาวซินจริงๆคนนี้ วันหยุดก็คงหมดแค่นี้แล้วแหละตั้งแต่พรุ่งนี้ฉันคงต้องกลับไปเป็นเนรุหัวหน้าคนเดิมแล้วแหละ หัวหน้า ซี เอ็น ซี คนเดิมแล้ว เฮ้ครูที่ฉันพูดไปเมื่อกี้อ่ะเหมือนฉัน พลังครูออกมาคนเดียวเลยอ่ะเอ่อถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องบอกกันก็ได้นะ ไม่ว่าเนรุไม่ว่าเนรุจะเป็นแบบไหนครูก็ชอบนะ เออ จริงๆเลย ครูก็เป็นซะอย่างนี้อยู่เรื่อยอ่ะ งั้นมันหยุดครั้งหน้าฉันรบกวนด้วยนะ โคตรน่ารักเลยอ่ะไอ้เหี้ย แอล ทู ดี อันนี้ใจละลายจัดน่ารักเกิน เออ <coughs> ใจละลายแต่คอไม่ละลายนะครับ เพลงมันก็แบบชิลๆดีเนาะสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เออได้เพลงเงี้ยฟังก่อนนอนก็โอเค อ่ะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนรุในชุดนักเรียนนะครับโอ้ยอยากมีความสุขแบบไอเซนเซจัง <laughs> โอเคไปพักผ่อนพักผ่อนผมเนี่ยแหละพักผ่อนน่าจะได้แค่คลิปเดียวแหละ ที่เหลือก็รอให้ผมหายดีแล้วก็เดี๋ยวผมจะอาจจะปล่อยคลิปน้อยลงอ่ะ ช่วงเนี้ย ดูสภาพผมก็ไม่ไหวแล้ว เออยังไงก็ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับขอให้มีความสุขนะ เนโรลาท่านผู้ชมหน่อยดิลาคุณเซนเซทุกท่านหน่อย
お、見ろよ先生、いろんなもんがあるぞ。あ、どうかしたのか？
บ๊ายบาย จ้องคนสวยไง